อาเฮียรับ น้องอาเฮียเสียใจเลยอะรับไม่ได้ หมูหยองมีแก้มเหมือนกัน โอ้ยไม่หลวม ไปเลยค่ะหมูหยอง ไปแล้วอาเฮีย น้องหมูหยองพอใจมากเหมือนเดิมค่ะ เป็นหนึ่งแต้มนะคะ สีม่วงค่ะ ไม่มีค่ะ กลับบ้านหมดแล้ว อาเฮียรับไปลูก ไป ไป อาเฮียโดนเนี่ย ฮัลโหล โอเค โอ้ ขณะนี้เวลา โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เขาไล่กลับแล้วนะคะ
เฮียเสิร์ฟนะคะ ไปให้ครูสุริโยเลยค่ะ ครูไปเลยค่ะ ปิดประตูปิดไฟให้เรียบร้อย เอาแล้วค่ะ โอเค โค้ชปอนบอกว่าเข้าไปเลยนะคะลูก
เออ
จบการกีฬาแห่งชาติมานะคะ ต้องฟังโค้ชปอนนะคะ โอเคค่ะ ไป รับไปเลย เป็นทะเลคะ ถ้าท่านไม่รีบ ท่านจะเสียแต้มนะคะ แต้มเดียวก็เสียได้ค่ะ มาแล้วค่ะ อารโยเสิร์ฟไปเลยลูก แรงๆ ลูก แรงๆ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอเคค่ะ ลูกฟุตบอลหิวข้าวนะคะ เข้าโรงอาหารไปเลยค่ะ โอ้ เอาแล้วค่ะ อารโยเสิร์ฟเลยลูก ตามเดิม หนักแน่นค่ะ หนักแน่นค่ะ เชิญค่ะ ไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้ค่ะ อยู่ที่เดิมค่ะ แต้มอยู่ที่เดิมนะคะ
เดี๋ยวคนพากย์นะ
ทีมหลุดไปเลยค่ะ
เออ
มาแล้วค่ะ สาวสวยหนุ่มหล่อ โอเค เร็วๆ ลูก ไปแล้ว ไปแล้ว
ลง ลง ลง
ลงนะคะ ลงพื้นค่ะ ลงพื้นแน่นอนค่ะ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเนาะ มาเลยค่ะ เหมือนเดิม หนักแน่นลูก ไปเลย โอ้โห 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 ลูกนี้นะคะ ไปถึงจักรวาลเลยค่ะ อ๋อ ฟังกรรมการฝั่งนู้นเป็นหลักนะคะ ฝั่งนี้ไม่รู้เรื่องค่ะ เอาโลกไปแล้วค่ะ โอเครับไปเลยค่ะ หมูหยองรับเลย หมูหยอง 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 หมูหยองเช็คมือนะลูก ก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ ขอเวลานอกนะคะ
เปลี่ยนตัวค่ะ เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว โอเคค่ะ เราไม่เห็นเนาะ เรียบร้อยนะคะ สาวสวยของเราพักผ่อนค่ะ เตรียมตัว เสิร์ฟค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปหาคุณริโอค่ะ เรียงกันค่ะ เอาแล้ว ตัวเต็งของเรา เต็งหนึ่ง เต็งสอง สอง สาม ไปเลย ไป บอกแล้ว อย่าทำไปเล่น อย่าทำไปเล่น ไปเลย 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 หมูหยองนั้นศักดิ์สิทธิ์นะลูก แต้มเดียวเรากวาดหมดเลยค่ะ ฟังกรรมการนะคะ
เออ
โอเค ไปเลย เอาแล้ว จริงจังมากเลยค่ะ เอาอยู่ หาเรื่องมาแล้ว หาเรื่องมาแล้ว มาอยู่ที่เดิมค่ะ แต้มไม่เพิ่มนะคะ
เล่นเป็นทีมละคนสองคนเนาะ แต่ก็เล่นได้อยู่นะ แต่ก็ได้
21 ต่อ 14 ค่ะ เซตนี้ทำไปเล่นไปนะคะ เอาแล้วค่ะ หมูหยอง หมูหยอง มาแล้ว อันนี้คือการรับลูกแบบล่องหนนะคะเมื่อกี้ เป็นการรับแบบล่องหนค่ะ อาจจะมีลูกอื่นมาแทรกแซงนะคะ ไปแล้วค่ะ แข่งสองเซตนะคะ คิดว่าน่าจะชนะแล้วค่ะ สีส้มก็ชนะค่ะ ชนะใจตัวเองนะคะ โอเค เสิร์ฟค่ะ เชิญ ว้าว เหลืออีกสองแต้มค่ะ อินทนิลจะเป็นผู้ชนะนะคะ เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟอยู่ที่เดิมค่ะ ขอเชิญค่ะ ไม่ move on นะคะ ต่อไป หาที่เสิร์ฟค่ะ เชิญค่ะ เอาแล้วทีนี้ ข้ามค่ะ ข้ามทีมตัวเอง โอเคค่ะ เหลืออีกหนึ่งแต้ม อินทนิลจะเป็นผู้ชนะ ขอให้มีสตินะลูก เออ เอาแล้วค่ะ แมตช์พอยต์ค่ะ เสิร์ฟไปเลยลูก ถึงห้องไปเลยลูก เรา นักเรียนหญิงม.ต้นค่ะ ต่อสีม่วงต่อสีส้มนะคะ
ไปเตรียมตัวก่อนว่าซั่นว่าสิลงแข่งเลยนะ
ผู้ชนะได้แก่สีม่วงค่ะ
มากหลายไปเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวทำอะไร โค้ช
อินทนนท์ของเราขอเชิญนักกีฬาจับมือค่ะ เชิญค่ะนักกีฬา จับมือเลยค่ะ จับเบาๆนะคะ โอเคค่ะ อ๋อไว้กันใหม่นะลูกนะ โอเคค่ะขอขอบคุณกรรมการนะคะคุณครูสุริโยค่ะเป็นผู้เป่านะคะท่านสามารถเป่าทุกอย่างได้ค่ะไม่ได้เป็นเพียงแค่นกหวีดนะคะ
เฮ้ย
โอเคค่ะ